ตลาดยามเช้าครับของวันอาทิตย์ ช่วงตีห้ากว่าๆครับครับ เงียบครับผม ถือว่าวันอาทิตย์เป็นวันที่เงียบมาก ลูกค้าก็จะมาช่วง สายๆครับอันนี้เจ๊ขายปลาทู ตั้งแต่เปิดตลาดสุรินทร์มาก็เจ๊คนนี้แหละครับมาขายปลาทูอยู่สุรินทร์ แกขายถล่มทลาย แกไม่อยู่ถึงกลางวันแกจะขายหมดตั้งแต่เช้า <laughs> นี่ฮะเจ๊ เอาอะไรสดเลยขายปลาทู รายใหญ่นะครับเนาะอยู่ในเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ วันนี้ครับบรรยากาศเงียบเหงา ให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศร้านของเรา เนาะ ก็ข้าวยังไม่ค่อยลงครับเนาะก็รู้สึกว่าเงียบๆหน่อย ไข่ก็อยู่ด้านนี้ครับ บรรยากาศเงียบจริงๆครับวันนี้ ถือว่าเงียบเชียบเอา เดี๋ยวผมจะจอดแทนออกเลยตีซ้ายเลยป๋า ระวังรถผมแน่ <laughs> ได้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  ได้แต่รถกันชนโดนไปเลยเลยได้เลย เอาไปพ้นพ้นอยู่หักห่วย เพื่อความปลอดภัยป๋าว่าเลี้ยงแต่วัวไม่ค่อยได้ขับรถ ขี่แต่ม้าครับนี่ฮะป๋าเขาขี่ม้าเลี้ยงวัว
มีตอนนี้อยากได้แล้วมีอยู่สามตัว
โอ้น้ำมันแพงเนาะอ่ะ
แม่ ตัวแม่ท้องแล้ว
ม้าสี่หมื่น
ตอนนี้แม่ท้องแล้ว
โอเคอ่ะค่อยว่ากันครับป๋า ป๋าแกขี่ม้าครับเนี่ยฮะนานๆมาขับรถทีหนึ่ง แกขี่ม้าเลี้ยงวัวครับเนาะ เดี๋ยวจะวันหลังจะพาไปติดตามชม เงียบจริงๆครับวันนี้นี่ฮะนางร้านของ ซี พี ครับทางนี้เป็นร้าน ซี พี ของพวกเราครับ ถือว่าเงียบครับอ่ะมีน้ำขายมีไข่ขายครับ มีน้ำมันพืชขาย นะฮะตรงนี้ครับ มีหลายๆอย่างขายครับ อืมแต่เงียบครับผม ขายแต่เงียบ เงียบมากครับช่วงนี้ ถ้าวันอาทิตย์ต้องรอช่วงสายๆแล้วก็ช่วงบ่ายๆครับลูกค้าจะมาซื้อของครับแล้ววัน เสาร์อาทิตย์นี่จะลำบากครับเงียบจริงๆครับผม นี่บรรยากาศภายในร้านพวกเราครับเนาะ อ่ะอันนี้ก็น้องพนักงานวันนี้มา สองคันครับวิวาครับฝาแฝด วันนี้มากะเช้าทั้งสองคน อ่ะ แฟนๆทาง เฟซบุ๊ก ไม่เคยเจอน้องวิวาอ่ะ นะฮะยิ้มเล็กยิ้มน้อยนะครับ <laughs> อ่ะสู้กันไปครับ ถึงจะเงียบก็ต้องสู้ ชีวิตก็ต้องสู้กันต่อไปครับ ขายได้มั่งไม่ได้มั่งเลยครับผม ร้านเราอยู่ติดกันครับร้านหมูกับร้านข้าวครับเนาะอยู่ คนละห้องกันครับเนาะอยู่คนละล็อกกัน ร้านข้าวก็สองห้องครับร้านหมูก็สองห้องครับเนาะ ก็ให้ดูบรรยากาศช่วงเช้าครับเนาะกับร้านของพวกเรา อ่ะก็ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับจะอัปเดตให้ดูทุกๆวันครับผม สั้นๆครับเนาะ เห็นบรรยากาศเป็นยังไงมั่งครับ เดี๋ยวจะให้ดูเรื่อยๆครับเนาะ เนี่ยรถจอดซื้อของ อ่ะ สวัสดีครับ